เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรที่ทำให้อาคารบางแห่งมันดูยอดเยี่ยมคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวดีไซน์สวยๆอย่างที่คิดนะครับ แต่อยู่ในขั้นตอนที่มากกว่านั้นอีก เป็นขั้นตอนแรกสุดเลย ที่บอกได้เลยว่ามันทรงพลังมากขนาดที่ว่าตัดสินความสำเร็จของโครงการไปแล้วเกินครึ่ง ก่อนที่เราจะได้เริ่มขีดเส้นออกแบบสักเส้นซะอีก
มันมีคำพูดหนึ่งครับที่ทรงพลังมากๆ เขาบอกว่าถ้าการวิเคราะห์พื้นที่ดีนะ งานออกแบบเนี่ยแทบจะสำเร็จไปแล้ว 50%โอ้โห ประโยคนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่ทำงานด้านออกแบบหรือก่อสร้าง
เอาล่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ไอ้ตัวเลข 50%เนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้จริงหรอ ที่แค่การทำความเข้าใจที่ตั้งของโครงการเนี่ยนะ จะทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จไปแล้วตั้งครึ่งทาง
โอเคครับ ในส่วนแรกนี้เรามาไขปริศนากันเลยดีกว่าว่า จริง ๆ แล้ว Site Analysis มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะ ว่ามันไม่ใช่แค่การติ๊กติ๊กตาม checklist นะครับ แต่มันเหมือนกับการค้นหา DNA ของตัวอาคารเลยล่ะครับ
พูดง่ายๆเลยนะ Site Analysis เนี่ยมันก็เหมือนกับการสวมบทเป็นนักสืบนั่นแหละครับ คือเราต้องไปสืบไปรวบรวมเบาะแสสำคัญทุกอย่างเกี่ยวกับที่ดินผืนนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลมฟ้าอากาศ ภูมิศาสตร์ประวัติความเป็นมาของที่นี่เป็นยังไง มีข้อกฎหมายอะไรบ้าง โครงสร้างพื้นฐานเป็นแบบไหน คือเราต้องเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดของมันให้ได้ก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มออกแบบ หรือเหมือนกับเขียนบทต่อไปให้กับที่ดินผืนนี้
แล้วในฐานะนักสืบเนี่ยเบาะแสสำคัญที่เราต้องตามหา มันมีอะไรบ้างล่ะ เอาล่ะ หัวใจสำคัญของเรื่องในวันนี้เลยก็คือ 5 ปัจจัยหลักๆ ครับ ที่เราต้องไปสืบไปเจาะให้ลึกแบบทะลุปรุโปร่งเลย นี่เลยครับ 5 เสาหลักที่เป็นเหมือนรากฐานสำคัญของการทำ Site Analysis 1 คือ บริบทโดยรอบ 2 คือการเข้าถึง 3. เรื่องข้อกฎหมาย 4. คือระบบสาธารณูปโภค และสุดท้าย 5. สภาพทางกายภาพของที่ดินนั่นเอง มาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของบริบทหรือ context ต้องจำไว้ในใจเสมอเลยนะว่าอาคารเนี่ยมันไม่ได้ลอยอยู่เดียวๆกลางอวกาศนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อม เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ใหญ่กว่าตัวมันเองเสมอ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ การที่เราเข้าใจองค์ประกอบพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตึกรอบๆเขาหน้าตาเป็นยังไง สไตล์ไหน วัฒนธรรมของคนแถวนี้เป็นยังไง หรือแม้กระทั่งเรื่องง่าย ๆ อย่างแดดมาทางไหน ลมมาทางไหน ทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยให้งานออกแบบของเรามันกลมกลืน มันเข้ากับที่ตรงนั้นได้ เหมือนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับ ไม่ใช่เอเลี่ยนที่โผล่มาแบบแปลกๆ ต่อไปเสาหลักที่ 2 ครับ เรื่องของการเข้าถึงหรือ access อันนี้จะเน้นไปที่เรื่อง basic basic ที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวันเลยครับ คือ คนจะเข้าจะออกโครงการนี้ยังไง รถราจะเข้าออกทางไหน บริการต่างๆ จะเข้ามาได้ยังไง
เราต้องดูหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ทางเข้าหลักจากถนนใหญ่เป็นยังไง มีทางเดินเท้า ทางจักรยานไหม เชื่อมต่อกับรถสาธารณะอย่างรถไฟฟ้าสะดวกหรือเปล่า และที่สำคัญมากมายเลยก็คือ ทางสำหรับรถฉุกเฉิน ทั้งหมดนี้มันคือพื้นฐานของความปลอดภัยและความสะดวกสบายเลยครับ จะเรียกว่าเป็นเส้นทางชีวิตของอาคารก็ว่าได้
มาถึงเสาหลักที่ 3 อันนี้บอกเลยว่าต่อรองไม่ได้เด็ดขาด นั่นคือเรื่องข้อกฎหมายครับ คือเราต้องรู้ให้หมดว่ากฎกติกามารยาทที่ควบคุมที่ดินผืนนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราสร้างอะไรได้ สร้างอะไรไม่ได้
พูดกันแบบบ้านๆเลยก็คือ เราต้องไปทำการบ้านเรื่องข้อกฎหมายมาให้เป๊ะ ตั้งแต่เรื่องผังเมือง ข้อบังคับอาคาร ระยะร่น แนวเขตที่ดิน คือทุกอย่างเลยครับ เพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพื่อไม่ให้โครงการมันต้องสะดุด หรือเลวร้ายที่สุดคือโดนสั่งรื้อกลางคัน เพราะเอาจริงๆนะครับ ดีไซน์จะสวยเลิศเลอแค่ไหน ถ้ามันผิดกฎหมายก็จบ ใช่ไหมล่ะครับ
เสาหลักที่ 4 ครับ คือเรื่องของระบบสาธารณูปโภคหรือ utilities ถ้าอาคารคือร่างกาย พวกนี้ก็คือเส้นเลือดที่คอยหล่อเลี้ยงให้ร่างกายนี้มีชีวิตขึ้นมานั่นเอง
เราต้องเช็คให้เคลียร์เลยนะครับว่า แถวนั้นมีจุดต่อน้ำประปาอยู่ตรงไหน ท่อระบายน้ำล่ะ ระบบไฟฟ้าเป็นยังไง พวกเนี้ยการมีอยู่หรือไม่มีหรือตำแหน่งของมัน สามารถส่งผลกระทบแบบมหาศาลต่อทั้งดีไซน์และที่สำคัญเลยคือ งบประมาณครับ ถ้าไม่ดูให้ดีตั้งแต่แรกนะ บอกเลยว่างบบานปลายแบบคาดไม่ถึงได้ง่ายๆเลย
และเราก็มาถึงเสาหลักสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 อันนี้เราต้องกลับไปสู่จุดที่เบสิกสุดๆเลย นั่นก็คือสภาพทางกายภาพของตัวที่ดินเอง หรือ physical condition เราต้องทำความเข้าใจตัวตน และธรรมชาติของที่ดินผืนนั้นให้ดีที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสูงต่ำ ความลาดชันของพื้นที่ ดินตรงนั้นเป็นดินอะไร แข็งแรงไหม มีต้นไม้ใหญ่เดิมอยู่ตรงไหนบ้าง สภาพทางกายภาพพวกนี้แหละครับ ที่มันเป็นได้ทั้งความท้าทาย แล้วก็เป็นโอกาสชั้นดีเลย ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เราออกแบบงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และตอบโจทย์บริบทนั้นๆ ได้อย่างแท้จริง
พอเราเอาเบาะแสทั้ง 5 ข้อนี้ มาร้อยเรียงต่อกันเป็นเรื่องราว ทีนี้แหละครับ เราจะเริ่มเห็นภาพที่มันใหญ่ขึ้น ภาพที่มันชัดขึ้น เป็นภาพที่แทบจะชี้เป็นชี้ตายความสำเร็จหรือความล้มเหลวของโครงการได้เลย
ผลลัพธ์ของมันนี่เนี่ยต่างกันเหมือนฟ้ากับเหวเลยนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์มาดีสิ่งที่ได้ก็คือดีไซน์ที่กลมกลืน ฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริง โครงการที่คุมงบได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราข้ามขั้นตอนนี้ไป สิ่งที่เจอก็คือปัญหาครับ ปัญหาล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ที่ดูโดดประหลาด ปัญหาการใช้งานจุกจิก งบที่บานปลายไปเรื่อยๆ และที่น่าเสียดายที่สุดคือ ศักยภาพของที่ดินผืนนั้นก็จะถูกโยนทิ้งไปเปล่า พอเห็นภาพแบบนี้แล้วไอ้คำพูดที่ว่าสำเร็จไปแล้ว 50%ตอนแรกเนี่ยมันก็ฟังดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ เพราะการที่เราเข้าใจเสาหลักทั้ง 5 ข้อนี้อย่างลึกซึ้งเนี่ยมันก็คือการวางรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อให้โครงการของเราเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่งครับว่า แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะ เคยสังเกตไหมว่ามันมีพลังที่มองไม่เห็นอะไรบ้าง ที่กำลังกำหนดหน้าตาและรูปแบบของตึกรามบ้านช่อง ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกๆวัน